วันนี้เราก็อยู่กับเกม Brutal Strike สำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนว Action Shooter นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลย เกมนี้ก็จะออกแนวคล้ายกับเกม Counter Strike เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดซอมบี้ โอเค ตอนนี้เราก็เป็นซอมบี้อยู่นะครับ เราติดเชื้อไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาไล่ฆ่าคนกันนะครับ ไล่คิว โอเค ตอนนี้คนก็เริ่มไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ ผมคิดว่าซอมบี้ในเกมนี้มันค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ อย่างเวลาที่ซอมบี้ฆ่าคนได้เนี่ย คนที่โดนฆ่าก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับ และซอมบี้ก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของซอมบี้นะครับ มา เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไล่ฆ่าคนก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีคนให้ฆ่าแล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ซอมบี้ชนะเหมือนเดิม <laughs> รู้สึกว่าซอมบี้จะชนะบ่อยมากๆเลยนะครับ ผมว่าซอมบี้มันเอาเปรียบเกินนะเอาตรง อึดตายยากไม่พอนะครับ มีจำนวนเยอะด้วยนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราเลือกซื้อปืนก่อนนะครับ อืม เอาปืนอะไรดีอะ โอเคครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหมวกชุดเกราะด้วยนะครับ นี่เราสามารถซื้อชุดเกราะได้ด้วย มีระเบิดด้วย โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของแพ็คยานะครับ นี่เราสามารถแต่งปืนได้ด้วยนะ เกมนี้ก็มีหลายโหมดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Team Deathmatch นะครับ หรือว่าโหมดซอมบี้อะไรอย่างงี้นะครับ สามารถเล่นได้ทางออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยนะครับ นี่แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย <laughs> เป็นเกมที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ เกมนี้ เอาจริงผมชอบนะ คือมันมีความคล้ายกับเกม Counter Strike ด้วยนะครับ โอ้โห ทำให้ผมคิดถึงตอนเด็กเลย ตอนเล่นเกมห้องคอมอะไรอย่างงี้นะครับ ตอนนั้นชอบเล่นเกม Counter Strike บ่อยมากๆเลยนะ โอเคครับ โอ้โห ซอมบี้เริ่มมาแล้ว โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ย ซอมบี้มาแล้วนะครับ อุ้ย โอ้โห ยิงแรงเอาเรื่องเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าปืนเรามันยิงแรงขึ้นนะ โอ้โห ยิงเข้าสิบห้าเลยนะครับ เฮ้ย ยี่สิบสาม damage แรงเอาเรื่องเลยเนี่ย โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ซอมบี้แขนใหญ่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราต้องระวังตัวให้ดีนะ แม่งเอ้ย โอเค ใช้ปืนพกนะครับ กระสุนไม่ค่อยจะมีด้วย ประเด็น โอ้ย ชิบหายแล้ว โอเค เกมนี้ก็จะมีสองมุมมองนะครับ ระหว่างมุมมองแบบ เอ พี เอส แล้วก็ ที พี เอส นะครับ โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ซอมบี้อะไรวะเนี่ย ซอมบี้แมงป่องเหรอ โอ้ย เดินช้าด้วย เราน่าจะโดนพิษนะครับ ดูทรง เออ เออ ไม่นะ เออ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นครับพี่ เอาเอา โอ้โห โอ้ย ซอมบี้ถึงมีโต้ เรียบร้อยเลย โอ้โห รู้สึกว่าในเกม Counter Strike เนี่ย มันจะมีซอมบี้ถือมีดเอโต้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็มีเหมือนกันนะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ซอมบี้แขนใหญ่ เอาจริงผมไม่ค่อยชอบซอมบี้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเดินช้ามากๆเลยนะ ข้อดีก็คือตีแรงนะครับ แต่ว่าเดินช้ามาก <laughs> ไม่รู้ว่าหนักแขนหรือเปล่า โอเค เอ่อ รอบนี้ก็ปืนอะไรดี โอ้โห รู้สึกว่าเราจะได้ตังค์น้อยลงด้วยนะครับ เพราะว่าเราตุยบ่อยมากๆเลยนะ แล้วก็แพ้บ่อยนะครับ แพ้ตลอดเลย <laughs> ไม่มีแมตช์ที่ชนะเลยนะครับ โอเค อันนี้ขนาดเราเล่นกับบอทนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าถ้าเล่นกับคนมันจะยากขนาดไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าแบบนี้มันก็สนุกดีนะครับ ท้าทายดีนะ โอเค รอบนี้ผมก็จะเล่น <laughs> รอบนี้ผมก็จะเล่นเป็น sniper แล้วกันนะครับ โอเค โอ้ sniper โคตรเท่เลย ไม่รู้ว่าจะทันได้ยิงหรือเปล่า อุ้ยแม่งเลย <laughs> โอ้โห ซอมบี้แม่งไวเกินนะครับ แล้วเราตุยเร็วด้วยนะ เพราะว่าเราไม่มีชุดเกราะนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อ โคตรจนเลย โอ้ยชิบหายแล้วเรายังไม่ตุยนะครับ เรายังคลานอยู่ตอนนี้ Help me please เพื่อน somebody help เฮ้ย มีใครเห็นเราบ้างวะเนี่ย เอาไม่มีใครช่วยเราเลยนะครับ แม่งเอ้ย ไอ้เพื่อนทรยศ ไม่ช่วยกันเลย เลือดสาดกระเด็นหมดแล้ว โอ้โห มีแต่เลือดนะตอนนี้ บาดเต็มไปหมดเลย โอเคครับ ชิบหายแล้ว โอ้โห ลุกไม่ได้นะครับ <laughs> คิดถึงเกม Battle Royale เลย เหมือนเราโดนยิงดาวอะไรแบบนี้เลยนะครับ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ ต้องให้เพื่อนช่วย แต่เพื่อนก็ไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> โอเค ยอมตัวเองก็ได้นะครับ นี่เรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เอ้า คนหมดแล้วนะครับ โอ้โห ซอมบี้ชนะอีกแล้ว ทุกคนกลายเป็นซอมบี้ไปหมด โอเคครับ ชิวๆเลย ใครที่กำลังมองหาเกมออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ เอาไปเล่นตอนไม่มีเน็ตก็ได้นะครับ เป็นเกมที่ไม่ไม่ได้กินสเปคมือถือด้วยเอาตรง อืม แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้อวยนะ คือเกมมันสนุกจริงนะครับ โอ้โห gameplay ก็มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ โอเค มารอบนี้เอาปืนอะไรดี เอา เอ็ม โฟร์ เหมือนกันแล้วกัน <laughs> เอา เอ็ม โฟร์ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอ่อ โอ้โห แทบไม่มีตังค์ซื้อเลย ตอนนี้จนมากนะครับ โอเค อ่า ซอมบี้เกิดแล้วนะครับ ซอมบี้หนึ่งตัว โอเค อุ้ย ซอมบี้อะไรวะเนี่ย โอ้โห คล้ายกับไดโนเสาร์เลย มีหางด้วยนะครับ ชิบหายแล้ว มันเขมือบเพื่อนเราไปแล้ว อุ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ กลายเป็นซอมบี้ เออเออถูกฆ่าโดยซอมบี้ เรียบร้อยนะครับ เราต้องล่าคนละ มานี่ มานี่ มาให้ตบทีนึง มามา เอาเอาโอ้โห เดิน slow แล้วกัน เดินช้ามากนะครับไอตัวนี้ อ้ายตบหน่อย ตบหน่อย เออแม่งเอ้ย ไม่ทันได้ทำอะไรเลย ทำไมพอเราเล่นเป็นซอมบี้ทีไรเนี่ย ทำไมเราดูกากมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า โอ้โห ฆ่าใครแทบไม่ได้เลยนะครับ โอเค วิ่ง เมื่อกี้เดินเร็วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเดินเร็วนะ โอเค เอาเอายังไงวะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้คนก็เริ่มใกล้จะแพ้แล้วนะครับ เราชนะเหมือนเดิมแน่นอนดูทรง นี่ ปล่อยให้เพื่อนซอมบี้จัดการนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ ยืนดูเฉยๆก็พอนะครับ โห สบายมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.